วันนี้จะมาใช้วิธีการใช้ลิฟต์นะคะ วิธีการใช้ลิฟต์ก็คือในเกมนะ ไม่ใช่ในชีวิตจริง ขั้นแรกถ้าลิฟต์หนีไปชั้นไหน สมมติว่าลิฟต์ลิฟต์หนีไปชั้นสี่ ให้เรากดเรียกลิฟต์ค่ะทุกคน มันถึงจะลงมา เห็นไหม เห็นปรากฏนั้นไหม ไฟมันจะดับ เมื่อไฟดับเมื่อไหร่ ถ้าถ้าทุกคนเห็นไฟไม่ปรากฏขึ้นบนชั้นไหน แสดงว่าลิฟต์อาจจะลงขึ้นอยู่ นี่ลิฟต์มาแล้วค่ะ นี่คือสอนไหมถ้าคุณถ้าคุณจะขึ้นชั้นไหนก็ขึ้นชั้นนั้นค่ะ มีชั้นสี่ ชั้นหนึ่ง ชั้นสอง ชั้นสาม แล้วก็ชั้นสี่ แต่มันยังมีชั้นห้าถึงชั้นเก้าอีก เราจะกดขึ้นไปชั้นสี่นะคะ เพราะเราจะไปไปไปห้องเรา ห้องเราอยู่ชั้นแปด นี่คือวิธีการใช้ลิฟต์ค่ะทุกคน <coughs> เห็นไหม ง่ายไหม เห็นไหมก็มีไฟปรากฏขึ้น ถ้าไฟไม่ปรากฏไม่ปรากฏขึ้น แสดงว่าลิฟต์อาจจะลงกับขึ้นอยู่ เราลงมาถึงชั้นหกแล้วค่ะทุกคน ต่อไปเราจะทำการวิธีการใช้ลิฟต์แบบประตูปิดเปิดค่ะทุกคน <coughs> ถ้าหากลิฟต์หนีไปชั้นเก้า ให้เราลิฟต์มันจะเปิดค่ะทุกคน เพื่อป้องกันไม่ให้เราอะไปตกค่ะทุกคน เพราะไม่งั้นลิฟต์อาจจะแบบเกิดข้อผิดพลาดได้ นี่ลิฟต์อยู่ชั้นเก้าค่ะทุกคน ให้เรากดเรียกมาชั้นหก แล้วก็จะมันก็มันก็จะดับ คือลิฟต์ลงมาค่ะทุกคน อ่านมาแล้ว ประตูก็จะเปิด <coughs> เราจะขึ้นไปชั้นแปดค่ะทุกคน เพราะเราจะไปพัก เพราะห้องเราอยู่ห้องชั้นแปด ชั้นเจ็ด ชั้นแปด โอเค ประตูก็เปิด เห็นไหม ใช้ได้ไหม ง่าย สะดวก สะดวก ง่าย สะดวก สะดวก
คำถามมึงก็ไม่บอกเนาะ ถ้าบางคำถามมึงไม่บอกฮะ บอกให้กูเลยนะ ถ้ามึงไม่บอกมึงเจอกูแน่ เดี๋ยวเถอะ เวลาให้บอกไม่บอก เวลาไม่บอกมึงชอบบอกเหลือเกินเนี่ย เป็นไรบ้างไหม